กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหยึงเนาะค่ะเนาะงวดก่อนกับเขาจังๆกับท่านผู้ชม57ผีลูกไส้มาตบฝาเฮือนบอกเลขงวดนี้งวดประจำวันที่30ธันวาคมพศ2566ค่ะผีลูกไส้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม มาดึงขาคุณพ่อหยึง แล้วก็บอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสามโตวจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อหยึงสวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะอู้ขนาดโก้ได้ครับเจ้าของฟาร์มได้ครับบาทนี้ พ่อหญิงเจ้าของฟาร์มงัวใหญ่ตัวครับ FC พุ่นงัวซื้อมาแต่ที่บ่ครับพ่อหญิง
ซื้อมาแล้ว
พู้น อันคอกงัวทั้งหลังพุ่นครับท่านผู้ชมอู้น ฟังไหมพุ่น เจ้าของฟาร์มงัวตัวนี้มีจักตัวเหรอครับพ่อหญิง
งัวแม่ลูก
งัวแม่ลูกเนาะ
<laughs> ซื้อมาใหม่
ตัวซื้อมาใหม่ครับพุ่นน่ะใส่เสื้อขาวแขนยาว ใส่เสื้อขาวแขนยาวรัดคอพุ่นนะครับบ่ธรรมดาเลย แต่ที่สำคัญนี่พ่อหญิงเรียกเขาได้ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เขาตัวใดก็ครับพ่อหญิง
91กับเขา57กับเขา
57กับเขา91กับเขาเนาะครับเนาะที่ผ่านมา
งานเขาสองงวด
งวดที่ผ่านมา91ครับงวดแล้วก็ล่าสุดก็คือ57ฝันอีกที่บ่ครับพ่อหญิง
ฝันอีกอยู่
เว้าสู่ฟังหนะครับฝันแนวใดครับคุณพ่อหญิง
ฝันว่าลูกชายมาตบ มาดึงขา
เมื่อดึงขา
มาดึงขาสุดมาดึงขา
เมื่อดึงขาไผล่ะครับขาพ่อหญิงนี่บ่ครับ
ดึงขาปอนี่ล่ะ
ครับผม
มาดึงขามาสั่นขา
ตัว
มาเอื้อนนะ
คือเหียน ครับผม
เอื้อนให้ตื่น
ครับ
นอนหลับอยู่
ครับ
ในความฝันน่ะนะก็มาดึงขาแล้วก็สั่นท่านลุกลุกลุกพอลุกคนว่า
ครับ
ลุกไปหยังแล้วว่าทั้งนี้ว่านะ
ครับผม
ลูกมาเอื้อน
ลูกมาเอื้อน ครับผม
เอื้อนไปหยังล่ะลูก
ไก่ห้องดีเนาะ ครับ
เอื้อนนี่สิให้เลขคนว่า
สิบอกเลข
บอกเลขคนว่า
ครับผม ไม่เพิ่นบอกเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับพ่อหญิง
สูตรนี้เพิ่นให้สามโต
ให้สามตัวเลย
แม่น
เดี๋ยวก่อนตบฟ้าแป้นใจ ออกจังๆเนาะครับเนาะ
แม่น สองโตสุดก่อน
ครับผม อันงวดก่อนนี่เลขสองตัวได้เนาะต้องมีสามดาวครับ
ค่ะ
ไผมาบอกก่อนฮะจำได้บ่
ชุดใดคะ
วังล่าสุดวังหันครับ พ่อหญิง
ลูกชาย
แล้วลูกชายมาตบขางานบอก
โอ้อันตัวนั้นมันหาเจ็ดออกไปแล้วครับ
แม่นออกไป
ค่ะ
นี่ 28นี่ไหม28ไผมาบอกครับพ่อหญิง
แล้ว น้องแปรเนี่ยนะ 28นี่ผีหน้า
โอ้ผีหน้าบ่ครับ อืม ครับเนาะอันผีหน้าที่ว่าไปตัดไม้นั่นเนาะพ่อหยัง
ไปตัดไม้มาเฮ็ดของงัวนี่ละ
ตัดไม้มาเฮ็ดคอกงัวล่ะมา
ตัดอยู่สานะ
อืมครับ
มาเฮ็ดของงัวนี่ละ
ครับ
ของงัวได้อยู่นะ
ครับ
มาล้อมมัน
มาล้อมคอกงัวแล้วมาบอกเลข28
มันบอกเลข28
ครับ นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อหญิงเป็นผู้ที่มีเส้นครับท่านผู้ชมผีสางข้างไร่หรือมักจะมาวนมาเวียนกันแนวคนโสดครับ จักหน่อยกับผีปอบมาขึ้นทับเหรอวะ ผีปอบมาบ่ครับพ่อหญิง
บ่มาโดนล่ะ
บ่มาเลยเนาะครับเนาะ ผีลูกไส้มาดึงขาบอกเลขสามตัวตัวไหนครับพ่อหญิงครับ
บอกเลขสามโต
ครับ
459
459
งาน
อืม
แต่หาวิ่งเพิ่นว่า
ฮะ
หาวิ่งมาอีกเพิ่นว่า
หาวิ่งมาอีก ให้วิ่งมาเลยบ่หานี่ โอ้ครับแน่นอนครับท่านผู้ชมเนาะ จังไหนอีกครับบาทนี่ทำบุญให้เพิ่นหรือบ่ครับ ลูก
มาสิทำบุญให้เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นมาบอกเลขอีกแล้วสิทำบุญให้เพิ่นนะ
อืม ครับเอาก็ขอให้ ครับ ขอให้มีโชคใหญ่เนาะเพิ่นยังเนาะงวดนี่เนาะพอจะได้ร่วมทำบุญนํกันครับ
งาน งาน
แม่นได้ครับ ลูกชายมาหานี่จะแม่นครับคุณน่ะ
งาน
พอยังพระเอกใหญ่ตัวครับท่านผู้ชม ยังจึงกึงมาดกู้คือเก่าล่ะค้ำแอวจังหน่อยเพิ่นพอยังครับนาด <laughs> ผู้สาวนี่กิดกาดได้เลยนี่คน โสดคือว่าล่ะครับ คันถ้า มีหยังอีกครับบาดนี้ครับพ่อหยัง
ก็บ่มีหยังมากมายดอกว่าขอให้ เขาอีกงวดนี่จังๆนะ
ขอให้เขาจังๆเนาะครับเนาะ
งาน
ครับโอ้
พอเด็ก ซื้อนั่นซื้อนี่มาเพิ่มอีกเรื่อยๆนะ
ครับผมโอ้ก็ได้ซื้องัวอีกจักโตเนาะครับเนาะ
แม่น
พ่อใหญ่เจ้าของฟาร์มก็ได้ครับ FC เพิ่นน่ะ เสียตัวนี้เสียใหญ่ตัวนี้เพิ่นน่ะ ถือเลขแขนหอดทองซื้อหอดงัวบ่ธรรมดาเนาะครับ FC เลขสามตัวเด็ดๆเดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเราต้องสิจดในแคปหน้าจอครับ กับขอบพระคุณพ่อหญิงครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะคุณพ่อยังขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแต่ก็อย่า
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อยังกับท่านผู้ชม ผีลูกไส้มาดึงขาบอกเลข459 459เลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้น้ำแน่เนาะค่ะเนาะ459หรือ456แล้วก็28นั่นผีหน้ามาบอกกับท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อหยึงประจำงวดวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2566ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้จุกโชคมันมานเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นะคะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ